สําหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานพระกรรมฐานแล้วก็สมาทานศีลแล้วตอนนี้ไปขพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจคําแนะนําในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามาหาสตรีประฐานได้แนะนํามันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรมานุสติกรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปัสนาภาวนาการจเจริญพุทธานุสติกรมฐาน รม,มานสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานทั้งสามประก,การถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็ชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้เปอร์เซนตในฐานะที่จะส่งความเป็นประโสดาบัน <c oughs> นี่สำหรับการเรินไปกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนิวรณ์อย่างหนึ่งสามให้มีพรมิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าพึงคิดว่าผมจะเข้าไปคายค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคายค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช่อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อจยผลกําลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ได้ว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กําลังเข้มแข็งเสจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจจริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเสร็จแล้ว นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้บรรลุมรรคผลความจริงตามประสูตร์ต,ต่างๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอนอบรรดาธรรมปัญาดีบุตรก็ดีพระโมคคัลลานะกก็ดีท่านก็สอนเฉพาะจุด <c oughs> หรือ,อย่างที่พระริวัติท่านรับฟังคําสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกําลังขันห้าเป็นสําคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจรงิงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งเสียจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกท่านมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะองดังนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่วๆไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากแล้วก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโมหรือย้า้ไปถึงสังโฆเพราะราตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วๆร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเลยให้จิตมันกังวลทำแบบสบายๆพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจไว้ันเรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทำได้ทั้งสี่ิยาบทให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกำลังใจนะก็พราวนาวัามโมหนือว่าต่างใจจะเจริญสังขา,านุสติกรรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธรรมโมก็ดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้ภาวนาไปเลยพุทธโธธรรมโมสังโฆพุทธโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นเชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลน,นหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากําลังคุยกับเพื่อนอยู่กําลังทํางานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคําพุโทโธหรือว่าธรรมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคําว่าฌานแปลว่าเพ่งคําว่าเพ่งก็แปลวานึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นี่การภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆนี่ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไว้ส่วนหนึ่งเพื่อสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กับสับกระสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทำเมื่อสามารถควบคุมอารมอย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจา้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายังเจริญอยู่ในนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปาาัสนาญาณเราก็มาคลําความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทําไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจา้าซะก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาวบ,บ,บ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากาัตร์ ในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์ถ้าท่านออกบวชทำไมรษัตัตว์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครคนไปดูตามประวัติงพระองพระองค์ที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวะัตะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นคราวาสเป็นผู้ครองเรือนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหน,นีออกบท หมดแล้วก็ทรงทรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาหลายสำนักตลอดจนตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ้านเลี้ยงท่านท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้านั้นทํำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบรพรามพระองค์ไม่ได้สดําเร็จมากนมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมีญาคาแปกกรมเสื่อมพราหมณ์ถวาย วางไว้ที่ต้นภายต้นโคนต้นอัศสฟิกฟโภใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิยงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สาเร็จวสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่ได้เลือดและเนือเ้อเจือแแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซีจะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ไม่ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กําลังใจขององค์สมเด็จพระจินสีในข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริทจงจําแล้วต้องปฏิบัติตามพยายะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกําลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้านั้นหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณได้มรรคผลแล้วองค์สมเด็จพระบาทีบแก้วเวลาจะเทศโปรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศหมดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารพในท่านใน,นรายการดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสองนก็สอนเพืออ่อบําบัดทุกประาลงสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขถ้าโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อล้วมีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด 2. เวลาความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสสามได้การคือโลภโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดว่าทุกคนไม่ทำความชั่วทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุข้ือเป็นทุกข์ แลวทุกคนมีแต่รมแจ่มใสไม่มีรมณ์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวิฆาตเคงฆ่าก็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขด้วยความทุกข์เราก็เห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตะกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สำรับพระธรรมคำสัอนสอนพระเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่ทต็มบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วนะมันมีหลายอย่างเอากันอย่างย่อ อย่างย่อๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงอย่าพี่ฆ่าเข็งฆ่าสิงอะละกันจงอย่าทำร้ายสิงกอะไรกันจงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิงกอะไรกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิงกอะไรกัน ลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีหรือชั่วคนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็าหากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเึ่งกันและกันแล้วคำสอนแบบนี้ดีหลรือไว่ชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสรนสอนและสอนระยะต้นเสียด้วย ข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงจะยือแย่งทรัพย์สินเส่งกันเละกันอย่าลักอย่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขแลือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินนี่ตนหามันได้หามันได้ท่าวัยบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักไม่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกข์ว่ามีความทุกข์นอันดับที่สามอย่ายื้อแย่งคนรักสิ่งกันลกัน คนที่เรารักต้องไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วท่านนั้นหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็ศมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทําลายประโยชน์จงอย่าพูดคําหยาบเป็นเครื่องทําลายใจให้ไม่สบายจะส่อเสียดยโยงส่อเสิมไม่เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสํารากที่เรียกว่าวาจาเพ้อเจ้อให้เป็นเครื่องเสะเทือนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานและมีกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลได้สดับี่วาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์ ก็สุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไทยบอกน้ำเมานะเธอกิงเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะป,ประกอบไปด้วยโรคร้ายเธอจงเว้นเสียเน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันลกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็สามร้อยหกิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบาทมันน้อยอยู่นักเลยแล้วก็เรื่องร้ายทางหลายมันก็ยังเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนยอ่อแล้วน้อยนิดนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน โยมสมเ็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหานะความดีให้พบว่าพระสงฆ์น่ดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลายความสุขของชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้ประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้หมดแต่เนื้อแท้จริงๆว่ากันให้ตรงว่าสาวกขององสมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว่าทันดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จปัะจนสีทรงปรินิพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบทีปแก้วสอนในคร่าวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จประจนวรไว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขคยย้ายเตกันไปแบ่งทางกันไปโอน,นพวกนีนไนนกนน้ไปทางนี้พวกโน้นไปทางโน้นพวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวัธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสู์ทันไปแจกจ่ายแก่รรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตส่งสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด้วยได้ได้ผลดีก็นำอวัธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินนสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจข้าบุคคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถพงพระอริยสงฆ์นะพระอริยะนะถ้าไม่มีไอโลกีวิสัยที่ทำลายจิตใจขอาบุคคลได้มีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจา้ามีอย่างเดียวตั้งใจทรงเคาะประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกบำรุงสุขให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งละสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกลงพ่อลดตรรม,มนที่เถอะมาสมบายเอาพระสงค์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็ลงพ่อในของหายช่วยดูให้เถอะเอาลงพ่อก็ทํานี่ลงพ่อชันดีนะถ้าลงพ่อชั้นเลวก็ถามแทนทําสนองเสน่ห์โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาลงพ่อชันดีดีไม่ดีก็ลากลงพ่อไปที่โนนลากลงพ่อไปที่นี่ลงพ่อก็ไป ไอ้ไปนั่นเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากันไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้คนได้เขาไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำอามําำคําสั่งสอนพระเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมึงค่าใดๆ เื่อจะต้องการให้มันดาประชาชนนั่นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการน,นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาในพระบริษัททุกท่านที่จะเจ,เจริญในอนุสสติทั้งสามราการคือทำได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ส่งตัวได้แก่ภาวนาว่าพ,พุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แต่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าจะซึ่งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงมาทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสมทั้งหลายที่เต็มไปด้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พยายามไข้คนไปด้วยอนาดปัญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่จะพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้ไม่กันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอ,อริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไตเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจขมันดาท่านางหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตน,นตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในประสงค์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในไตรสรนาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปจัจจัยห้เอร์ซในผลที่ได้บรรลุประสดาปฏิผลและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทําจิตเข้าถึงอาณาตผลในเบื้องหน้าอารบัรดาทรรมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้